ท่านเสด็จผ่านนะคะพอดีท่านเห็นเห็นน้องป๋อมแป๋มก็เลยรอรับมือรับดอกไม้จากมือ ท่านก็จับมือแล้วก็ลูบหัวว่าหนูเก่งๆนะลูกนะขอทรงพระเจริญบุญบารมีของครอบครัวแล้วค่ะ
น้องอายุกี่ขวบครับ
หนึ่งขวบสี่เดือนค่ะ ตื้นตันมากค่ะชีวิตนี้ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้เจอท่านอีกแต่เป็นปลื้มกับครอบครัวที่สุดเลยค่ะ
ตื้นตันใจจะร้อง ป๋อมแป๋ม
ป๋อมแป๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะลูก
ค่ะ
โอเค